สวัสดีครับ วันนี้โยก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่โยใช้เป็นประจำมาแนะนำนะครับ ซึ่งก็คือเจ้า อิเคเมน นะครับ เป็นรองพื้นจากญี่ปุ่นนะครับผม อ่ะ เรามาดูแพคเกจจิ้งกันก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นขวดปั๊มนะครับ ซึ่งใช้งานง่ายมากเลยนะฮะ แล้วก็อธิบายสรรพคุณกันก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็น รองพื้นที่เหมาะกับผู้ชายเอเชียแบบเราๆมากเลยนะครับ เพราะว่าเหมาะทั้งผู้ชายผิวขาวและผู้ชายผิวแทนแบบผมนะครับ และเจ้าตัวนี้มี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า นะครับ ช่วยปกป้องแสงแดดนะครับ ซึ่งเหมาะกับโยมากเลย และโยเป็นคนที่มีกิจกรรมและ activity ที่ค่อนข้างตากแดดบ่อยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังช่วยในเรื่องของการปกป้องริ้วรอยและจุดด่างดำนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทากันนะฮะ ให้เพื่อนๆดูเป็นยังไงไปดูเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูนะครับ ซึ่งกดออกมาปั๊มเดียวนะครับ ก็เพียงพอแล้ว ประมาณนี้นะฮะ เนื้อครีมเกลี่ยง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าลอยด้วยนะครับ ซึ่งปกติผมเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยใช้ พวกเครื่องสำอางหรือแบบทาอะไรพวกนี้เลยนะฮะ แต่รู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหากับเจ้า อิเคเมน เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ แล้วก็เข้ากับสีผิวผม ซึ่งปกติถ้าคนผิวแทนทารองพื้นมันก็จะดูลอยๆอะเนาะ เห็นไหมครับ ก็เขาก็ค่อนข้างช่วยในเรื่องของการปกปิดริ้วรอยนะครับผม แล้วก็ พวกจุดด่างดำจากสิวนะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมก็ไปออกกำลังกายบ่อยนะฮะ แล้วก็ สิวก็ขึ้นเยอะเนาะ เดี๋ยวจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะครับ